สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง เอามื้อนี้
ได้แกงหน่อไม้ครับมื้อนี้ แกงหน่อไม้แบบเอาเป็นหน่อเลยนะครับเอาเป็นแหนงครับเป็นแหนงแหนงอ่าผัดกับมากับกับนี่ย่างปลาแห้งครับมื้อนี้เออกับมะเขือแหน่ผักบุ้งแหน่ผักหนอกแหน่ครับมื้อนี้
อย่าลืมผัก มื้อนี้แกงหน่อไม้แกงใส่ผักกะแยงค่ะพี่น้อง อ่ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ใส่ผักกะแยงใส่เห็ดฟางนำ แบบเป็นหน่อเป็นแหนง
<laughs> มามาครับ
อืม
ใจมื้อนี้สดบ่ฮ้อนปานใดดอกครับ
มื้อนี้นั่งท่าให้เย็นจักหน่อย จนว่าค่ำ
ลูกชายบ่มานำครับมื้อนี้ลูกชายว่าพักมื้อนี้ว่าซั่น
ลูกชายเพิ่นก็กินอยู่เด้อค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ แต่ว่าเพิ่นกินนอกจอพู้นล่ะ <laughs> อืม
อืมปลาแห้งผมถือ
แกงแซ่บอยู่เด้อ อืม มะเขือ ไปเก็บจากสวน อืมอืม คือเป็นจำ <laughs> แกงหน่อไม้กินข้าวแลง
ไปหาบักหลิใหม่บ่มีเลยแก่เบิด
กินกับผักบุ้ง อืม อืม ทุบแบบ
โอ้หอมผักกะแยงอยู่นะครับเนาะ สิบ่ใส่ผักขาเด้อครับใส่ผักกะแยงเด้อมื้อนี้
จนตื่นละ <laughs> หัวนำหัวนำพุ่นล่ะ <laughs>
อืมมันยังบ่เคยแซ่บบ่
แซ่บ
เนาะ <laughs> มันเป็นสันตื้น
หยังล่ะ
หืม เดี๋ยวข่อยหน้าบูดอยู่บ่ นี่ปวดขี้นะมันข่อย
หึ
ปวดขี้
บ่แม่นได้นอนวันบ่ นอนหากะตื่นพี่น้อง
อืม
อื้อหือ
อ่ะ
สมัคร
อืม
<laughs> เห็นบ่สมัคร <laughs>
น่าบ่ได้ได้มักกันทิ้ง
เป็นไดแกงหน่อไม้แซ่บอยู่บ่มื้อนี้
แซ่บบ่แซ่บเป็นในฝีมือเจ้าเนาะ
อืมอืม
อืม
ปลาแห้ง
ไปให้มันปัก <coughs>
อืมแต่กินกับแกงหน่อไม้เข้ากันดีอืมไปใส่หลายๆโลด
อยากสดหลายๆอยู่
แต่น้อยบ่อันนั้นปานใดเด้อพี่น้อง
กินอยู่ๆเด้อเนาะหน่อไม้
อืมส่วนหลายก็ท่าเบิ่งว่าแต่ <laughs> ว่าแต่ว่าแกงหน่อไม้เป็นเหตุสังเกตได้ <laughs>
บวบก็ผู้ดีขนาดก็ว่า
แกงใส่ผักกะแยงตัวนี้แก่แมงอ่อนถ้าเพิ่นมาผู้เดียวเพิ่นบ่มีหมู่ <laughs> มื้อนี้คือแนมดูแท้บ่จ้ะแนมเบิ่งหยังมันสะลึมสะลืออยากนอนบ่ <laughs> แกงใส่ผักขะแยงก็แซ่บ หอม อืม มันใส่ ใส่บักบวบนำมีรสหวานหน่อย น้ำย่านางเจียวดีขนาด
ก็สิสดสดบ่ได้ครับ มันยาว
อืม ใส่ผักขะแยงมัน อั่น มันแก่ มันเลยเป็นกลาง
มันคือผักกะแยงอ่อนเนาะ
บ่ อันนี้ก็อ่อนอยู่ แต่ว่าบ่ได้ตัดเอาแต่ยอด หอมผักนอก อืม
จั่งใดก็บ่ได้เอามานำ <laughs> แต่แนมหา
กินแต่กับ ใส่ข้าวเหนียวนำก่อน อืม <laughs> มีแต่กลางผักกะแยงอะ
ปิดอ่ะ
อืม
อืมแซ่บครับมื้อนี้ แกงหน่อไม้ยามมื้อแลงครับเอายามมื้อแลงมื้อนี้ เมากำก็สิเป็นปวดเคียงจักหน่อยเนาะมื้อนี้ <laughs> สะเลือสะลืมอยู่ครับมื้อนี้
อืมสะลึมสะลือสะลึมสะลือบ่แม่นบ่ <laughs> ว่ามื้อนี้แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยงใส่เทิงเห็ดฟางแหน่แล้วก็อั่นบักบวบนำ
เออสะลึมสะลือ
บักบวบน้อยหอมหอม มื้อนี้จัดมากินกับปลาแห้ง เข้ากันดีแท้พี่น้อง เอามื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กระเบากำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ